กกต.เมื่อวานนี้มีกิจกรรมนะครับพูดคุยกับสื่อมวลชนเพื่อที่จะ เหมือนกับทำความเข้าใจนะ
ครับ
ว่ามีอะไรบ้างที่สื่อสามารถทำได้
อืม
มีอะไรบ้างที่เป็นข้อควรระวัง
อ่า
ในช่วงของบรรยากาศการเลือกสวที่กำลังจะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าแล้วนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะลงสมัครรับเลือกเป็นสวจะต้องไปสมัครกันไม่ว่าคุณจะสมัครเพื่อไปโหวตนะ
อืม อืม
หรือคุณอยากจะมีลุ้นเป็นสวจริงๆสัปดาห์หน้านะครับเป็นจุดเริ่มต้นครับ
คือมันสืบเนื่องมาจากการที่สื่อมวลชนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีอะไรที่ทำได้บ้าง
ครับ
แล้วมีอะไรที่ทำไม่ได้บ้างนะครับเนื่องจากว่าการเลือกสวครั้งนี้เนี่ยแหมถือว่ามันซับซ้อนแล้วก็มีรายละเอียดที่ปลีกย่อยกกต.ก็เลย นำสื่อมวลชนนัดพบกันซะเลยชี้แจงแนวทางปฏิบัตินะครับเขาใช้หัวข้อว่าสื่อกับการปฏิบัติในห้วงมีพระราชกฤษฎีกาการเลือกวุฒิสภาปี 67 นะครับนี่ครับท่านแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็ชี้แจงแหละครับว่า สื่อทำอะไรได้บ้างแล้วก็ห้ามทำอะไรได้บ้างท่านแสวงย้ำว่าระเบียบการแนะนำตัวของผู้สมัครสวเนี่ยมันมีขึ้นเพื่อที่จะป้องกันกลุ่มก๊วนมาสมัครนะครับนักข่าวที่ไปร่วม ในการชี้แจงในครั้งนี้ก็ถามในหลายประเด็นนะครับว่าอะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้ทางท่านเลขากกต.บอกว่าสิ่งที่ทำได้ นะครับสามารถที่จะสัมภาษณ์ผู้สมัครได้นะ ผู้สมัครเนี่ยหันหน้าเข้าหากล้องได้เพราะว่ามันไม่มีระเบียบไหนที่บังคับใช้กับสื่อแล้วก็สามารถที่จะเสนอข่าวตามหลักวิชาชีพได้ไม่ได้มีการริดรอนสิทธิของสื่อมวลชนแต่ วงเล็บนะถามได้แค่เรื่องทั่วไปเท่านั้นนะ สื่อสามารถที่จะรายงานความเป็นบ้านใหญ่ได้ เรื่องของผู้สมัครที่เป็นนามสกุลดังได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปในสถานที่ที่มีการคัดเลือกได้ แต่จะต้องไม่เข้าไปรบกวนนะครับทางกกต.เนี่ยจะจัดพื้นที่ให้สื่อสามารถที่จะสังเกตการได้ คนที่เป็นสื่อนะครับการรายงานข่าวเขาบอกว่ารายการทอล์กเนี่ยทำได้นะวิเคราะห์ได้ใครเด่นใครดังแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปอันนี้ทำได้
ครับแต่เขาห้ามแนะนำตัว ห้ามสื่อไปแนะนำตัว
ครับ
แนะนำแทนน่ะจะมาพูดออกอากาศบอกชื่ออะไรจบจากที่ไหนอย่างนี้บอกเลขประจำตัวผู้สมัครแบบนี้ไม่ได้
อืม อืม
ห้ามสื่อไปเกาะติดทำข่าวคนใดคนหนึ่งมากเกินไปอันนี้มันก็แหมนะ
ก็เข้าข่าย
อันนี้รับทราบครับอันนี้รับทราบ
<laughs> อ่ะ
ส่วนการแนะนำตัวนี่เป็นสิ่งที่ กกต.รับความคิดเห็นจากหลายแง่มุมมาแล้วเขาเอาไปปรับ
อืม
ระเบียบการแนะนำตัวจริงๆนะครับ
ครับ
กกต.เนี่ยเดิมทีเขามีช่องทางการแนะนำตัวให้กับบรรดาผู้สมัครผ่านทางระบบออนไลน์ก็คือเว็บไซต์ของกกต.และแอปพลิเคชัน Smart Vote
อืม
กกต.เขาบอกว่าเขาเพิ่มช่องทางการรับรู้โดยผู้สมัครและผู้ช่วยผู้สมัครสามารถเผยแพร่ได้ทาง TikTok YouTube Facebook นะครับ
อืม
เพื่อให้ประชาชนรู้ได้ร่วมตรวจสอบได้หากประชาชนเห็นว่าคุณสมบัติพร้อมหรือมีลักษณะต้องห้ามไหม แจ้งข้อมูลไปทางกกต.ได้
อืม
เท่ากับว่าตอนนี้ที่หลายๆคนเคยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยมันเป็นการเลือกปิดหรือเปล่า
อา
ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยใครเป็นคนสมัครประวัติเป็นยังไงประชาชนทั่วไปโอ้โหต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์กกต.ทำไมไม่ให้เขาโพสต์สรุปว่าโพสต์ได้นะครับ
ครับ อา
กกต.มีการปรับระเบียบตรงนี้นะครับ
ครับ TikTok YouTube Facebook โซเชียลมีเดียต่างๆโพสต์ได้นะครับเลขากกต.บอกว่าตามกฎหมายเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายชื่อระหว่างการรับสมัครแต่พอสมัครเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยทางกกต.เขาจะสามารถที่จะเปิดเผยได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ของเขานะครับแล้วก็ยืนยันว่าผลการคัดเลือกสว200 คนแล้วก็รายชื่อสำรองเนี่ยมันจะเป็นไปตามไทม์ไลน์เป็นไปตามกรอบเวลาที่กกต.เนี่ยวางไว้นะครับรวมไปถึงเรื่องของกระบวนการเลือก แต่ เลือกแล้วเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เลขาบอกว่าไม่มีข้อกฎหมายใดที่จะมาประวิงเวลาหรือจะเลื่อนออกไปจากไทม์ไลน์จากกรอบเวลาได้นะ
ต้นเดือนกรกฎาคม
ครับ
ที่จะได้สว200 คนอย่างเป็นทางการ
อืม
นะครับต้นเดือนกรกฎาคมนั่นหมายความว่าต้นเดือนกรกฎาคมคือ deadline สุดท้ายที่สวชุดปัจจุบันจะอยู่รักษาการ
อืม
แล้วกกต.ยืนยันว่าไม่มีละครับรักษาการไปเรื่อยๆเพื่อรอให้200 คนใหม่นี้ clean ทุกคนไม่มีครับประกาศรับรองเลยแล้วตรวจสอบตามหลังไปเหมือนกระบวนการเลือกตั้งทั่วไปของสสนะครับกกต.เองเขาตรวจได้2แบบนะครับคือทั้งไม่รับเป็นผู้สมัครและไปร้องที่ศาลฎีกาแต่ถ้าประกาศเป็นผู้สมัครไปแล้วแล้วพบว่าผิดมีความผิด
อืม อืม อืม
ก็ลบชื่อได้ทุกชั้นครับ
ครับ
ไม่ว่าจะในระดับอำเภอและจังหวัดทีนี้เรื่องคุณสมบัติก็เลยจะไม่เป็นประเด็นให้การเลือกสวต้องล่าช้าออกไปไม่ว่าจะเกิดกรณีอะไรทั้งสิ้น
อืม
นี่คือสิ่งที่กกต.ชี้แจงนะครับไม่มีช่องทางไหนที่ทำให้มันเกินกรอบเวลาที่เขาเคยประกาศไว้นะครับ
ครับมีเรื่องของการทุจริตที่มีการหยิบยกมาพูดคุยในวงนี้ด้วยนะครับท่านเลขาธิการกกต.บอกว่ากระบวนการทุจริตเนี่ยสามารถที่จะถูกสอบได้ภายหลังนะครับโดยจะมีการสำรองรายชื่อกลุ่มละ5คนเอาไว้ซึ่งรายชื่อสำรองเนี่ยเขาให้เลือกจากกลุ่มตัวเองก่อน ถ้าหมดแล้วเนี่ยให้ไปจับสลากกลุ่มอื่นถ้าไม่มีแล้วกฎหมายได้ออกแบบเอาไว้ว่าให้เหลือสวเกิน101คนก็เลยยืนยันว่ามันจะไม่เกิดปัญหาไม่เกิดเดดล็อกนะประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้อีกหนึ่งคำถามที่ถามกันในวงการชี้แจงเมื่อวานนี้ก็คือไอลอหรือว่าคณะก้าวหน้าเนี่ย สามารถที่จะแนะนำตัวผู้สมัครสวผ่านแพลตฟอร์มที่มีอยู่ตอนนี้ได้ไหมนะครับท่านแสวงบอกว่าไม่มีอะไรที่ใหญ่กว่ากฎหมายถ้าผู้สมัครรู้เห็นเป็นใจทำให้การเลือกไม่สุจริต ผู้สมัครก็จะต้องรับโทษในตรงนั้นนะครับต้องดูที่เจตนาแล้วก็ต้องมีการพิสูจน์ว่ามีการรู้เห็นเป็นใจกันหรือไม่โดยการรณรงค์เนี่ยท่านบอกว่าสามารถทำได้แต่ ต้องไม่เข้าไปช่วยเหลือนะแล้วก็ต้องดูข้อเท็จจริงเป็นหลักด้วย
ครับก็คือดูเจตนาด้วย
ครับ